บ่อผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลหมูแห่งนี้ นอกจากจะทำหน้าที่ผลิตก๊าซส่งไปตามท่อให้ครัวเรือนในครึ่งหมู่บ้านได้ใช้ทุกวันแล้ว ยังช่วยยุติข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับเจ้าของฟาร์มหมูที่มีมานานลงได้อีกด้วย บ้านยายดาหมู่ 3 ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง มีฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดใหญ่2แห่ง เคยถูกชาวบ้านร้องเรียนเรื่องน้ำเสียและส่งกลิ่นเหม็น กระทบกระทั่งกันหลายครั้งทำให้ผู้นำชุมชนต้องช่วยกันหาทางแก้ปัญหาจัดทำระบบผลิตก๊าซชีวภาพ โดยศึกษาต้นแบบจากอบต.ดอนแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ แล้วนำมาดัดแปลงให้เข้ากับสภาพพื้นที่ สร้างเป็นบ่อผลิตก๊าซด้วยงบประมาณโครงการอยู่ดีมีสุข รับน้ำทิ้งและขี้หมูจากฟาร์มเลี้ยง ก่อนส่งก๊าซไปตามท่อที่วางไว้ทั่วหมู่บ้าน
พอเราทำโครงการแก๊สตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็สามารถลดข้อพิพาท ระหว่างผู้เลี้ยงกับชาวบ้านได้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านนั้นยังมาใช้แก๊สที่ราคาถูกเพราะว่าเราเก็บค่าใช้จ่าย เดือนละแค่30 บาทต่อครัวเรือนเท่านั้นเองนะครับ ก็ชาวบ้านก็ได้ตรงนี้แล้วก็เจ้าของฟาร์มก็ยังได้ มูลสุกรนะครับที่หมดแก๊สแล้วนะครับเอามาทำเป็นปุ๋ยขายเสริมรายได้ได้ด้วยนะครับแทนที่เราไปทิ้งนะครับ
ปัจจุบันหมู่บ้านนี้มีบ่อก๊าซเพิ่มเป็น2บ่อ ส่งก๊าซช่วงละ4เดือน ให้ใช้ได้ครบทั้ง 130 ครัวเรือน และพัก1เดือนตามรอบการเลี้ยง
การแสดงให้เห็นถึงวิธีการแก้ไขปัญหา ของประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งเดิมมีความขัดแย้งกัน แต่สามารถที่จะมาหาวิธีการเนี่ยนะฮะแก้ไขปัญหา โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสามารถทำให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันโดยสันติ
การมีฟาร์มเลี้ยงหมูไม่ใช่สิ่งน่ารังเกียจสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้อีกต่อไป แต่กลับช่วยลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนของชุมชน เป็นการพึ่งพาและแก้ปัญหาสิ่งของเหลือใช้จากฟาร์ม ที่ชุมชนอื่นๆสามารถนำไปทำได้ ร่วมขับเคลื่อนพลังแห่งความรู้สู่ความยั่งยืน โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย